โดยอย่างหมาเลย <laughs> เอ้ยท้าไว้เลยท้าไว้พวกผักดีพวกเทพทูสกิลเยอะ โชว์ กระจอกชิบหาย ดูดิ แม่งเติมไปกี่พันอ่ะผมเติมไป50 บาททั้งตัว โอ้ กระจอกแมวมาก บอกเลย สงครามนี้เดี๋ยวมึงอายเดี๋ยวมึงอาย <laughs> เดี๋ยวมึงอายบอกเลย เจ้าชงเจ้าชายมาเหอะเอวีก็แปดด้วยโอ้โหเด็กน้อยจริงเลย <laughs> เดี๋ยวร้องเดี๋ยวมันร้อง <laughs> ใจเย็นพี่ เอ้าลูกแห่งโชคชะตาผมหายไปวะ เออผมว่าผมหายนะ ใครจะพูดยังไงก็ไม่ต้องแค่ให้ดูผู้ชายร้องไห้ เอวยิ้มขาด เอวมิดใจก็จะอ้อมมัมไม้ นี่เจอสไลด์ เช็ดเค ไอ้เด็กน้อย อัพไม้ดีกว่าเนาะ นี่เจอสกิลไม้กู <laughs> วิ่งวิ่งไอ้สัสวิ่ง มึงลงมาไอ้ห่ามึงลงมา เดี๋ยวหายเหงาเดี๋ยวหายเหงา ถุยสะถุนทั้งนั้นอ่ะ เฉยควาเทปทู เอาไปงั้นอ่ะ โอ้โห3-1ไม่ลง อายวะอายวะ อายดิอายห่าอาย เดี๋ยวมึงอายกว่านี้แน่ไม่ต้องห่วงครับ อัดทั้งดันฮะ เอ้ยอัดทั้งคลิปครับผม ร้องแล้วร้องแล้วอาซาเซอร์ <laughs> ร้องแล้ว ร้องแล้ว แคปไว้แคปไว้ ยิงไปยิงไม้ไป ไม้อีกนี่ไอ้สัตว์เอ้ย ไม้ไปมึงอ่ะ ไอ้เอ้ยไอ้ไม่สบาย เอาดิ เอาดิ ใช้คลิปแล้ว โส311เอาลงอ่ะโอ้โหบอกเลย กระจอกมากอ่ะเหมือนมาปั๊ม VS อะค่ะเหมือนมาปั๊ม33อ่ะ ชิบหาย ตามทันไหมล่ะมึง ไอ้แม่งทันวะ เดี๋ยวอายเดี๋ยวอาย คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวถ่ายคลิป